หนังหลานม่าโนหนึ่งในอินโด โนหนึ่งในมาเลเซีย และกำลังจะเป็นโนหนึ่งในจีน ยุโรปและอเมริกา รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
Sleeping in my bed. I was dreaming, but I should have been with you instead.
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองปายหมดสุขุสุขคนมาพบกับละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยสามสิบห้า และใน อี พี นี้อาจจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวหนังไทยที่กำลังไวรัลทั่วเอเชียและทั่วโลกณตอนนี้ ล่าสุดกลายเป็นโนหนึ่งของมาเลเซียไปแล้ว บางคนดูซ้ำสองครั้งสามครั้งก็มี แอดได้เข้าไปอ่านข่าวของสำนักข่าวคมชัดลึกข่าวที่แอดได้อ่านก็คือข่าวเกี่ยวกับหนังหลานม่าข่าวมีรายละเอียดดังนี้ครับ เรียกว่าตอนนี้ภาพยนตร์หลานม่าเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับคำชื่นชมอย่างมากมายทางตลาดหนังไทยและตลาดต่างประเทศ ซึ่งในประเทศไทยโกยรายได้เกือบจะพันล้านบาท และในอีกหลายๆประเทศทั้งประเทศอินโดนีเซียลาวมาเลเซียบรูไนสิงคโปร์เวียดนามไต้หวันฮ่องกงมาเก๊ารวมทั้งเวอร์ชันที่ได้เข้าร่วมตลาดภาพยนตร์มาเชดูฟิล์มในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ใครจะไปคิดว่าหนังไทยครอบครัวที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ ซี จี และเป็นเพียงเรื่องราวพื้นฐานของครอบครัวจะพาตัวเองไปไกลในหลายๆประเทศ โดยประเทศที่เข้าฉายไปแล้วอย่างอินโดนีเซียขนาดที่ว่าทำรายได้เปิดตัวสูงสุด และได้กลายเป็นหนังไทยที่สามารถสร้างรายได้สูงสุดในอินโดตลอดกาลนะครับ และความท้าทายที่ยากที่สุดคือการพาหนังภาพยนตร์หลานม่าเข้าสู่ตลาดใหญ่อย่างประเทศจีน ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการเจรจาคาดว่าจะได้ฉายในเดือนกรกฎาคม ในอีกฝั่งอเมริกาและยุโรปกำลังอยู่ในช่วงดำเนินการ โดยผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้มีความตั้งใจจะพาหนังไทยเรื่องนี้ไปทั่วโลกครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางเพจ จี เอ ซี โรงหนังอันดับหนึ่งของมาเลได้โพสต์รายได้พร้อมโปสเตอร์ของหนังหลานม่าซึ่งมีแคปชั่นว่าพระเจ้าช่วยหนังหลานม่าทุบสถิติบ็อกซ์ออฟฟิศของมาเลเซียอีกครั้ง เข้าฉายเพียงห้าวันกว่ารายได้ทะลุ สี่จุดสอง ล้านริงกิต ราวๆ สามสิบสอง ล้านบาท ผู้ชมทั่วมาเลเซียต่างก็ชื่นชอบ ขอขอบคุณจากใจสำหรับผู้ชมที่ยอดเยี่ยมของเราที่ให้การสนับสนุนด้วยความจริงใจ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ร้องไห้ในโรงนะครับ รีบจับจองตัวกันได้เลย ชวนเพื่อนๆ เพื่อนร่วมงาน คนรักนะครับ ทุกคนมาสัมผัสช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นและซาบซึ้งนี้ไปด้วยกัน และเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ ทางเพจ จี เอ ซี ได้โพสต์อีกโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า หนังหลานม่ากลายเป็นตัวเลือกโนหนึ่งสำหรับชาวมาเลเซียไปแล้ว ขอแนะนำเป็นอย่างยิ่งห้ามพลาด ภาพยนตร์อย่างฉายอยู่นะครับ ดังนั้นให้เชิญชวนครอบครัวและเพื่อนของคุณ แล้วมุ่งหน้าไปยัง จี เอ ซี ที่ใกล้ที่สุดเพื่อเพลิดเพลินกับผลงานชิ้นเอกของวงการหนังไทยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ทำรายได้ไม่น้อยเลยนะครับ เมื่อเทียบกับพลเมืองของประเทศ เพราะมาเลเซียเองมีพลเมืองแค่ สามสิบสี่ ล้านนะครับ แต่หนังหลานม่าสามารถทำรายได้กว่า สี่จุดสอง ล้านริงกิต ราวๆ สามสิบสอง ล้านบาท เห็นแค่รายได้ก็ไม่อยากเชื่อสายตาแล้วครับ ไม่อยากจะนึกภาพถ้าหนังไปฉายที่ประเทศจีนนะครับ แผ่นดินใหญ่พันล้านบาทที่ชาวไทยคาดไว้ คงไม่ไกลเกินฝันนะครับ ทางทีมผู้สร้างนะครับได้ให้สัมผัสแล้วว่าอาจจะได้ฉายนะครับในเดือนกรกฎาคม นั่นก็คือเดือนหน้า อีกไม่นานเราอาจจะได้ฟังข่าวดี และความฝันสูงสุดของผู้สร้าง คือพาหนังหลานม่าไปทั่วโลก ฝันที่ยิ่งใหญ่คงไม่ไกลเกินฝันนะครับ ต่อกับประเด็นที่หนังหลานม่าดังเป็นพลุแตกในมาเลเซีย เราไปส่องดูมุมมองของชาวมาเลกันว่าพวกเขานั้นจะมีมุมมองกันอย่างไร เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวมาเลคนนี้ขอให้มุมมองว่า มีเพียงผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุหรือสมาชิกในครอบครัวที่ป่วยเท่านั้นที่จะเข้าใจว่าหนังเรื่องนี้มันซาบซึ้งและรู้สึกอย่างไร สิ่งที่อาม่าพูดและจากไปก็เหมือนกับที่ปู่ผู้ล่วงลับของผมก็ทำเช่นกัน เป็นการยากที่จะเห็นคนที่เรารักตายและทนทุกข์ทรมาน ขอขอบคุณผู้กำกับที่สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมา ผมพาครอบครัวไปดูสองครั้งแล้วนะครับ เราคิดถึงอากงอาม่าของเรามาก เรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวมาเลคนนี้ขอให้มุมมองว่าฉันฟังเพลงประกอบและ trailer ก็ร้องไห้แล้ว จากวันที่ดูหนังเรื่องนี้ วันต่อมาก็ร้องไห้นะครับสองวันต่อมาก็ยังร้องไห้อยู่นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่สามจากชาวมาเลคนนี้ขอให้มุมมองว่า ภาพยนตร์ที่ดีที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่สี่จากชาวมาเลคนนี้ขอให้มุมมองว่า จี เอส ซี โปรดฉายจนถึงสิ้นเดือนนี้นะนะครับยังไม่ได้ไปดูยังอยากไปดูอยู่นะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวมาเลคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่านี่คือภาพยนตร์ที่ดีที่สุด ผลงานชิ้นเอกของประเทศไทย ให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่หกจากชาวมาเลคนนี้เขาให้มุมมองว่าเอาทิชชู่มาเองนะครับเพื่อนๆ เรามาตามด้วยมุมมองที่เจ็ดจากชาวมาเลคนนี้เขาให้มุมมองว่าเพิ่งดูเมื่อคืนวานนี้นะครับเป็นหนังที่สะเทือนใจมากๆ เรามาท้ายโดยมุมมองสุดท้ายจากชาวมาเลคนนี้เขาให้มุมมองว่าภาพยนตร์ยอดเยี่ยมทำให้ผมคิดถึงปู่ย่าตายายและคนชราที่จากไปนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวมาเลนะครับพี่ๆเหตุผลที่หนังเรื่องนี้ทำรายได้สูงถึง สามสิบสอง ล้านบาท แอดคิดว่าเป็นเพราะชาวมาเลบางคนกลับมาดูหนังซ้ำนะครับ บางคนดูครั้งเดียว บางคนเนี่ยก็ดูสองครั้งสามครั้งนะครับ บางทีเนี่ยครั้งที่หนึ่งก็ดูกับเพื่อน เห็นว่าหนังดีก็ชวนพี่น้อง ชวนพ่อแม่ไปดูด้วย ก็เลยเป็นการดูหนังซ้ำหลายครั้ง ของดีไม่ต้องโฆษณาเยอะนะครับ คนที่ดูก็จะโฆษณาให้เราเองนะครับ อยากเห็นหนังไทยไปถึงจีน ยุโรปและอเมริกา โดยเร็ว อยากดู reaction ของพวกเขา พวกเราชาวเอเชียวัฒนธรรมต่างกันก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็เลย relate หนังเรื่องนี้ได้ง่าย แต่ชาวตะวันตกที่เขาอยู่คนละขั้วกับเรา ถ้าหนังเรื่องนี้ทำให้เขา relate ได้ ถือว่าเป็นหนังระดับโลกได้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าทุกคนมีครอบครัวมีพ่อแม่มีมีปู่มีย่าอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะต้องทำให้คนดูจากทั่วโลกซึ้งใจอย่างแน่นอนแอดเชื่อแบบนั้นครับ เรื่องราวในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าพี่ๆมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย และใน อี พี นี้ถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนลาจากการขออวยพรให้พี่ๆน้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทอง ก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้า และอย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ